ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรนะคะแน่นอนว่าตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาขึ้นเหนือปิกบ้านที่เชียงใหม่ สิบสาม
อืม
สิบสี่ สิบห้า
ครับ
คืออุ้ยตารางเดินทางไปที่นู่นที่นี่แน่นจริงๆ
อิเวนต์แน่นเลยอะ
แต่ทุกการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณคือก็ต้องยอมรับว่าคราวนี้เนี่ยสื่อก็ตามติดมีการให้สัมภาษณ์และเป็นการให้สัมภาษณ์ที่เชื่อมโยงไปถึงประเด็นการเมืองค่อนข้างเยอะนะคะอย่างอ่ะพูดเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ อืม อ๋อ
บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะได้กลับมาทำบุญร่วมกันแล้วก็มีการพูดถึงโอ้หลายๆนโยบายของรัฐบาลด้วยนะคะ
มาทำบุญด้วยกัน อืม ครับ
อ่ะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไล่เลียงกันหน่อยว่ามีวาทะตรงไหนที่น่าจับตากันบ้างนะคะ
ครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ สิบสาม เมษายนค่ะพอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บคุณทักษิณชินวัตรนะคะก็เข้าบ้านที่อำเภอแม่ริมแล้วก็มีการเดินทางไปทานข้าวมันไก่ร้านโปรด
อา
ที่ร้านข้าวมันไก่คุณทักษิณก็พูดถึงนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตบอกว่าเออถ้ามีนโยบายนี้นะเศรษฐกิจจะกระเตื้องขึ้นเยอะเพราะเงินในระบบในระบบไม่พอหลายฝ่ายเป็นห่วงแต่ธนาคารเงินเลยถูกดูดออกไปเยอะส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องธรรมดาใครทำอะไรก็ต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่รัฐบาลก็คงทำเพื่อประโยชน์ของประเทศเพราะหลักการของรัฐบาล
อา
เนื่องจากประเทศเราโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนทั้งหมดที่โตช้าเพราะว่าเงินในระบบไม่เพียงพอที่จะไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจรัฐบาลก็เลยต้องเติมเงินเข้าไปเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้แต่จะผ่านตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าคุณทักษิณบอกว่าถ้าหนี้เพิ่มทางหนึ่งก็ต้องหาทางลดลงทางหนึ่งจะได้สมดุลเออก็เป็นการเหมือนเหมือนชี้แจงไหมว่าทำไมถึงต้องมีนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะคะหลังจากนั้นค่ะคุณทักษิณก็ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ถามว่าคุณทักษิณมองยังไงรัฐบาลชุดนี้อยู่มาเจ็ดเดือนแล้วนะถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องปรับครม.คุณทักษิณบอกว่าให้ไปถามคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อืม อา อืม
ต้องแล้วแต่นายก
นี่
นี่นายกนายกนิดนะแล้วแต่นายกนิด
อาต้องแล้ว แต่นายกเศรษฐาสิ <chuckles>
ใช่ถ้ามองว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนก็ต้องนำเสนอพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยค่ะอ่ะ
อืม
ย้อนกลับไปฟังเสียงจังหวะนี้นะคะ
ต้องแล้วแต่ท่านนายกท่านนายกอาจจะทำงานแล้วมองว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน บ้างก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกจะต้องคิดแล้วก็ เสนอพรรคแต่ละพรรคร่วมแล้วก็พรรคของเพื่อไทย
ค่ะ แต่ตามตามปกติแล้วระยะเวลาเจ็ดเดือนเนี่ยถ้าเกิดจะปรับเลยมันจะทำให้เกิดการทำงานที่แบบไร้รอยต่อเลยไหมคะ
มัน มันแล้วแต่บางบางทีก็ มันจะบางทีบางบางอย่างต้องรอนานบางอย่างไม่จำเป็นต้องรอ แต่วันนี้มันเศรษฐกิจมันช้าไปหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่า ช่วงแรกคือรัฐบาล อาจจะใช้เงินงบประมาณไม่ได้ เพราะมันรอนานไปหน่อย
ค่ะ
ก็คือส่วนหนึ่งที่ปัญหาคือการลองลองงบประมาณถอยนิดนึงอีกส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ระบบราชการที่เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะทำให้การขับเคลื่อนทำลำบาก
อืมคือเป็นหน้าที่เป็นอำนาจของนายกเศรษฐาก็จริงแต่สุดท้ายก็ต้องปรึกษาพรรคร่วม
ก็คิดว่าผมจะ เครื่องยนต์ดีเซลติดช้าหน่อย ติดแล้วมัน
อ่าใช่
โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย
ครับ
ใช่ไหมคะซึ่ง
ใช่ครับบอกว่า
พรรคเพื่อไทยใครเป็นหัวหน้าพรรคคุณอุ๊งอิ๊งไง
ก็เป็นแกนนำไง
ทำงานขยัน
อืม
ผู้สื่อข่าวก็เลยมาถามคุณทักษิณเผื่อเอาไว้ก่อน
ครับ
ทีนี้ถามคุณทักษิณว่าแล้วคุณทักษิณจะรับตำแหน่งที่ปรึกษานายกอย่างเป็นทางการด้วยไหม
อ่า
จังหวะนี้คุณทักษิณบอกไม่ครับมีมีตำแหน่งแล้ว
หืม
รับเงินเดือนเนี่ยเจ็ดร้อยบาทไงเบี้ยเลี้ยงคนชราค่ะ
อ๋อ
คุณทักษิณบอกว่าแค่ตำแหน่งนี้พอ
เป็นตำแหน่งคือตำแหน่งที่ว่าเป็นคนชรา
<laughs> ใช่ใช่
รับเบี้ยเลี้ยงเจ็ดร้อยบาทอืม
ใช่แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะเหมือนคุณทักษิณก็แย้มๆนะคะบอกว่าคือความจริงอ่ะถ้ามีอะไรก็ก็ปรึกษาตัวเองก็ยินดีให้คำปรึกษา
ครับ อ่า อ่าอ่า ครับ
แต่คงจะไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
ไม่เอาตำแหน่งอืมอืมอืม
นะตอนนี้นะคุณทักษิณว่าอย่างนี้ถามต่อไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจะได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีไหมนี่ปรับครม.รอบนี้มีโอกาสหรือเปล่าหรือยังไงคุณทักษิณตรงนี้เหมือนตอบแทนบอกคุณอุ๊งอิ๊งเหรออันนี้ยังยัง
ครับ อ่า อ่า อืมอืม
ขอทำงานพรรคต่ออีกหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ต้องไปเรียนมินิวปอด้วยเอออาจจะไม่มีเวลาใช่ไหมนะฮะแล้วก็พอถึงวันที่
อ๋อใช่ใช่ช่วงนี้น่าจะยุ่งยุ่ง
สิบสี่ เมษายนนะครับที่ฮือฮาจะเป็นช่วงบ่ายคุณทักษิณเนี่ยไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เข้าพบกับท่านเจ้าวาดเพื่อรับพรปีใหม่แล้วก็ทำบุญนะครับส่งน้ำพระเนื่องในเทศกาลสงกรานต์จุดนี้เนี่ยนักข่าวไปถามคุณทักษิณว่ามาสงกรานต์ที่เชียงใหม่พอได้ทำบุญแล้วเนี่ยคิดถึงน้องสาวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไหมเพราะทุกปีก็อยู่ด้วยกันที่ต่างประเทศคุณทักษิณบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็อวยพรสงกรานต์ที่กรุงเทพก่อนเดินทางมาเชียงใหม่เลยบอกว่าปีหน้าเรามาทำบุญด้วยกันสงกรานต์ปีหน้าคงมีโอกาสได้มาทำบุญร่วมกัน นี่คุณจอท่านผู้ชม
อืม ร่วมกัน
นี่สงกรานต์ปีหน้าคงมีโอกาสได้มาทำบุญร่วมกัน
ค่ะ นี่
จากประโยคนี้แหละหลายคนโอ้โหเอาไปตีความเยอะมากนะครับซึ่งคุณทักษิณก็บอกว่าอยากให้น้องสาวอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกลับมาเพราะคดีของคุณยิ่งลักษณ์ไม่ซับซ้อนมีแค่คดีเดียวก็คือคดีจำนำข้าวไม่เหมือนกับของตนเองแต่จะเป็นปีนี้หรือภายในเดือนตุลาคมหรือไม่ยังไม่ทราบขอดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ ส่วนตอนเย็นเนี่ยคุณทักษิณไปกินข้าวที่ร้านอาหารฝรั่งเศสร่วมกับรัฐมนตรีและสสของพรรคเพื่อไทยซึ่งแน่นอนก็มากันอย่างคับคั่งเนี่ยนะฮะหลายคนก็มารอต้อนรับคุณทักษิณด้วยเนี่ยนะฮะพอช่วงค่ำคุณทักษิณก็ไปดูกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ที่แยกรินคำหน้าห้างเมย่านะครับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งคุณทักษิณก็มีการนั่งพักผ่อนในร้านกาแฟพูดคุยกับผู้ประกอบการภาคธุรกิจบอกว่าเสียดายนะเศรษฐกิจเชียงใหม่แย่ลงไปเยอะต้องเร่งอัดฉีดนโยบายเร่งลงทุนทั้งภาครัฐเอกชนช่วงหนึ่งบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะให้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวอ่ะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำให้เชียงใหม่กลับมาเป็นที่ยอมรับอีกครั้งให้ได้
ค่ะ อืมอันนี้น่าจะมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วย
อืม
คือตอนนี้ก้าวไกลใช่ไหมเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
คือมันมีประโยคนึงที่คุณทักษิณพูดบอกว่า ถ้าคุณทักษิณแบ็คเต็มที่
อา
คุณอุ๊งอิ๊งต้องทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้ เพราะถ้าพรรคใหญ่ไม่ได้คือการจะบริหารจัดการต่างๆมันทำไม่ได้นะคะเหมือนกับรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสมมันก็จะยากนะคะ
ครับ เออ อืม ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมวันที่ สิบห้า เมษายน ไฮไลท์อยู่ที่ช่วงเย็นค่ะ ที่คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หรือว่าเจ๊แดงน้องสาวเปิดบ้าน ที่อำเภอแม่ริมให้แฟนคลับมาร่วมรดน้ำดำหัวคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
อืม
งานนี้ก็มีทั้งบรรดารัฐมนตรี มีสสพรรคเพื่อไทยมาร่วมงานกันหลายคน
ครับ
และสสที่ร่วมรับประทานอาหารเย็นกับคุณทักษิณเมื่อวานนี้ ความจริงก็มากันเกือบจะครบนะคะ ยกเว้นบางท่านที่ติดภารกิจต้องเดินทางกลับก่อน ทุกคนก็ใส่เสื้อลายดอกให้เข้ากับเทศกาลมาร่วมงาน รวมถึงมีอดีตสสพรรคเพื่อไทยที่มาร่วมงานด้วย นอกจากรัฐมนตรีและสสที่มาร่วมงาน คุณเยาวภายังเปิดโอกาสให้แฟนคลับค่ะ แฟนคลับคุณทักษิณจากแต่ละอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่
อืม
มาร่วมรดน้ำดำหัวให้คุณทักษิณได้กล่าวอวยพร แล้วบอกว่าวันนี้มีความสุขมาก
ครับ
เพราะว่าได้กลับมาบ้านเกิด ได้ร่วมประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
ก่อนที่ จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม